สำหรับคนที่เดินเร็ว แต่ความสำเร็จมีไว้กับคนที่เดินไม่หยุด ดิฉัน นางทิพยาภา พิทักษ์พรพันลบสวัสดีตอนบ่ายค่ะ
Afternoon.
วันนี้ต้องขอบคุณ เจวิไลวันนะคะ เจนจิตรักษ์เป็นผู้แนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ pr9 พี่สาวแท้ๆค่ะ เป็น ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่งขึ้นเวทีครั้งแรก ต้องขอบคุณที่บริษัท pr9 มีสินค้าดีๆ ที่ทำให้เรามีสุขภาพดี แล้วก็บุคลิกภาพก็ดีขึ้น เมื่อก่อนดิฉันเคยน้ำหนักเกือบ100 กิโล
โอ้ เยอะไหมครับ100 กิโล เท่ากับผมสองคน
แต่ไม่ยอมเปิดใจนะคะ เพราะว่าพี่สาวชวนสมัครเป็น สมาชิกของบริษัท pr9 ก็ ยื่นบัตรประชาชนให้คือตัดความรำคาญนะคะคือไม่เปิดใจ จนตัวเองมีปัญหารองช้ำก็คือบ้านเท่ากับเอิญว่าอันผืดลงผืนตีนเนาะค่ะเนาะ
อาการคือลงพื้น
ใช่
น้ำหนักตัวเกิน
คือ ใช่ลงขาขวา
เนาะ
เวลาตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเหมือนเหยียบน้ำอะค่ะ
โอ้
มันก็ค่อนข้างทรมานแล้วก็ไปหาหมอเกี่ยวกับกระดูกเนาะบ้านอยู่อำเภอตะการก็หมอเขาก็ฉีดยาให้ บรรเทาใน3 วันแรกค่ะ ก็ไม่หาย จนพี่สาวบอกว่าลองเปิดใจทานพีโทล้างลำไส้ดู
เป็นชุดล้างสารพิษเนาะ
ใช่
ครับ
แล้วก็ ทานพระรามเก้า
เอายาไว้ตามพระรามด้วยเพราะว่าน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักเรื่องไขข้อด้วย
ใช่ ใช่แล้วก็ตัวเองก็พยายามควบคุมน้ำหนักหมอบอกว่าให้ลดน้ำหนักแต่มันทำไม่ได้ แต่บริษัทเรามีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเปลี่ยนเขาเรียกว่า โยเบนะคะ
กระชับกล้ามเนื้อแล้วก็ลด
เปลี่ยนไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อ
ความอ้วนใช่ครับ
ใช่ก็ ตัดสินใจทานแล้วก็ เปลี่ยนบุคลิกภาพตัวเองใหม่น้ำหนักลดลงไป12 กิโลค่ะ
โอ้ เสียงปรบมือด้วยครับ จาก100 กิโล
ไม่เกือบ
เกือบ 100ขอโทษที
100
ตอนปัจจุบันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับโทษที
น้ำหนัก80 กิโลค่ะ เมื่อก่อน96
มันลดไปถึง
16 กิโล
16 กิโลขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องปวดประจำเดือนนะคะ ก็คือเมื่อก่อนสมัยสาวๆไม่เคยมีอาการแบบนี้ แต่พอ หลังจากลูกได้ประมาณ 5-6 ขวบ เวลาปวดประจำเดือนเนี่ย มันทรมานมาก ต้องทาน ยาพาราทุก4 ชั่วโมง แล้วก็ต้องนอนไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะมันทรมานแต่ในความรู้สึกของผู้หญิงเนาะก็มีความวิตกกังวลว่ากลัวเป็นเนื้องอกโรคมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่แบบไม่อยากไปหาหมอ สุดท้ายพี่สาวก็แนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ของเปียนาก็คือ ยาน้ำขวดสีเหลืองเนาะเปาซินสุยกับซินแปะฮอ
อ๋อเป็นชุดยาจีนครับ
ใช่ ก็ทานมันมีร้อนที่เย็นนะคะค่ะ
ใช่ ขวดสีเหลือง
แล้วก็ทานไปหนึ่งชุด เลือดเนี่ยออกแต่ละรอบคือเป็นริ่มๆเยอะมาก
อืม
ถ้าเราไม่คือคิดนะคะว่าถ้าไม่มีอาการที่แบบเลือดออกเยอะๆอย่างนั้นอ่ะก็คืออาจจะเป็นเนื้องอกหรือเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยแต่ต้องขอบคุณทานไปหนึ่งชุด และเริ่มชุดที่สองคือหายโดยไม่รู้ตัวนะคะ
โอ้ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึงครับผม คือสมุนไพรมันจะฟื้นฟูจากข้างในจริงไหมครับผู้หญิงสังเกตได้ถ้าสุขภาพดีมันจะดีจากข้างในจริงไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันคือผู้หญิงเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนผู้ชายก็คือเขามีการขับเลือดจริงไหมเขามีการขับเลือดถ้าไม่ขับเลือดนะครับมันจะมีปัญหาจริงไหมครับมันต้องมีการถ่ายเลือดไงอันนี้ที่คุณทิพยาภาพูดมาใช่ไหมครับทีเนี้ยพอประจำเดือนมา
ใช่ ค่ะ
แบบปกติแล้ว แล้วตัวเองรู้สึกแบบยังไงกับสินค้าเราแล้วก็กับตัวที่ตัวเองด้วยรู้สึกแบบภูมิใจไหม
จากที่ไม่เปิดใจนะคะ คือไม่เคยสนใจเลยว่าจะทำธุรกิจ
ครับ
พี่สาวก็ทำคุณวุฒิให้ติดไปเที่ยวกาญจนบุรีนะคะ
ติดทริปท่องเที่ยวโดยไม่รู้ตัว
ก็ ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีรายได้เข้าบัญชี
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจเปิดใจก็คือได้ไปเที่ยวกับบริษัทเบียร์นาก็รู้สึกประทับใจนะคะเพราะว่าดิฉันเองก็เป็นตัวแทนขายประกันชีวิตเป็นเจ้าของกิจการเป็นทั้งประธานอสมเป็นสารวัตรกำนันแล้วก็เป็นประธานสตรีคือภารกิจก็เยอะ
โอ้หน้าที่เยอะมาก
ค่ะใช่
ไม่แปลกใจเลยไม่มีเวลาดูแลตัวเอง
ค่ะ
นะ
ค่ะแล้วทีนี้ก็พอเราได้ไปเที่ยวทริปของกาญจนบุรีก็ทำให้เรามี